นะครับ คุณลูกคุณหลานคุณปี้คุณน้องก็ดีนะครับ พร้อมด้วยลูกเต้าหลานเหลนนะครับ พร้อมทั้งครอบครัว สายวงศ์วานปี้น้องนะครับ จะคิดจะทำกิจการใดก็ดีเนอะครับเนอะ จงเป็นผู้มีสติฮู้ตั๋ว สมเร็จสมปรารถนาสูงสุดนะครับ ทั้งตางโลกและก็ตางธรรม เป็นผู้ฮู้ดี คิดดี พูดดี ทำดี โชคดี ประสบแต่สิ่งดีๆ พบกัลยาณมิตรจิตอารี เป็นผู้พรั่งพร้อมสมบูรณ์พูนผลโดยธรรมสมบัติ โภคสมบัติ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ พ้นจากอุปสรรคและกรรมเวรทั้งปวงนะครับเนอะ นะครับ อนุโมทนาตวยเนอะ คุณแม่เนอะ คุณลูกคุณหลานตวยนะครับ ตี้ได้มาร่วมทำบุญนะครับ ปิดทองยอดฉัตรในครั้งนี้นะแม่เนอะ นะครับ ขอหื้อสมเร็จสมปรารถนา มีอายุยืนนาน 120 ขวบเข้าพรรษานะคุณแม่เนอะ นะครับ ได้อยู่เกื้อมจูในวาระขององค์พระพุทธศาสนา ขอหื้อเป๋นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลาน สืบสานต่อไป อย่างนี้แหม 100 ปี๋เนี่ยคุณแม่เนอะ หื้อมีพละแข็งแรงเนอะ อย่ามีโรคภัยอันใดมาป้องมาปานยังกายะอินทรีย์ของต้านตังหลายนะครับ